โอเคนะผมก็อย่าลืมมาขอผมเป็นเพื่อนใน Facebook นั่นเองนะผมถ้าใครอยากเห็นหน้าผมก็สามารถมา add ผมได้ในเฟซนี้นะผมเฟซนี้เฟซจริงนะเฟซเดียวนี่นะครับก็ชื่อเฟซก็ตามนี้เลยนะผมถ้าใครอยากขอผมเป็นเพื่อนหรือติดตามผมก็ขอได้ที่ใต้ล่าง description หรือพิมพ์ชื่อนี้เลยนะผมก็อย่าลืมมากดไลค์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคถ้า add ไม่ได้ก็ติดตามเอานะผมโอเคไปละ
You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind. High all the time.
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะผมอยู่กับผมนายมิสเตอร์หนึ่งเกมเมอร์นะวันนี้ผมก็จะมารีวิว Add-on ก็จะเป็น Add-on รถนั่นเองนะผมก็จะเป็นรถเรืองแสงนะผมขอเรียกอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าไม่รู้ชื่อรุ่นมันนะผมถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับอันนี้ก็ จะเป็น snowball นะครับกลายเป็นธนูนะครับดูเสียงนะ นี่เห็นไหม นี่ยิงเป็นธนูเลยนะครับสามารถยิงตายก็ได้นะครับมาดู ต่อไปนะครับเรามาดูใน เอกก็คือไข่นะครับผมปลาไข่ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ไข่ก็โหดเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็คือ รถนะครับผมก็เป็นสไปเดอร์แมนเปลี่ยนจากแมงมุมกลายเป็นรถนะครับก็ดูไปนะครับผมนี่อันนี้ก็คือไม้ stick นะครับเปลี่ยนเป็นกุญแจรถนี่ก็จะเป็นรถ คันนี้เลยโคตรเฟี้ยวนะครับเฟี้ยวเงาะมากการขับขี่นะครับผมก็คือกดไปตรงนี้นะผมแล้วก็ใช้กุญแจในการ บังคับนั่นเองนะครับผมนี่ดูนะว้าวนี่หยุดบังคับครับนี่มันก็จะเลิกเดินนะครับผม เราสามารถยิงรถให้ตายด้วยนะครับได้ด้วย เป็นเจ้า snowball หรือว่าไข่ก็ได้นะครับผมยิงไป นี่อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวตายแน่ครับนี่ไปครับ นี่ครับสองนัดตายนะผมก็คือมันเป็นอาวุธเลยนะผมวันนี้ ต่อไปเรามาดูรถคันที่สองเลยนะครับคันนี้บอกเลยนะผมโคตรแหลกนะครับคันนี้โอเค ลองปล่อยดูนะผมแหลกไหมปั๊บ นี่ครับนี่ขึ้นไปครับคันนี้ก็คือแรงมากเลยนะครับคันนี้ แรงกว่าคันอื่นนะเห็นไหมโอ้โห โอ้เห็นไหมครับเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นอะไรไหม ว้าวโคตรแหลกเลยนะผม นี่ โอ้บั๊กด้วยครับผมมันคันนี้บอกเลยโคตรเร็วนะผมเราจะกำจัดรถคันนี้เลยนะครับกำจัดไม่ได้นี่อย่างนี้แล้วกัน โอเคก็ จะมีประมาณนี้แหล้วเนาะสำหรับ add-on นี้นะครับผมนะก็ นะ โอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเย้ขี่ได้ด้วยเนี่ย